วันนี้ไปถ่ายรายการขอข้าวกินหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเจอพี่แท่ง เจอกิ๊กสุวัจนีนะคะ เขาก็เชิญมาบอกว่าเอออยากจะไปพูดคุยเกี่ยวกับบางรักซอยเก้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากิ๊กก็เคยเล่น ตอนนั้นเป็นแฟนชัดเจน ชื่อ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ดูสิ เหมียว ชื่อเหมียว ใช่ใช่กิ๊กชื่อเหมียว แล้วก็ เป็นเจ้าของไดล็อกโง่นี่ เออกิ๊กแหละ เสร็จแล้วพอโง่นี่ไปโง่นี่มาได้สักพักหนึ่งก็ ลาไปแต่งงานค่ะ
อ่า นิดนึง moment moment
ไม่เคยคิดจะไปกินข้าวเจอกันเลยใช่ไหม
ก็พี่พี่ก็โตมากับสองคนเนี้ย พี่ก็เลยรู้ว่าอะไรอะไรดีอะไรไม่ดี
ใช่
และสิ่งดีๆเนี่ยคือเนี่ยเพื่อนที่ดีและมิตรภาพและยังคงรักกันตลอดไป
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าหาไม่ได้อย่างเงี้ยพี่ก็ไม่หา
นี่เป็นไงล่ะ ยูเรเนียนบางรักซอยเก้านะคะ
อยู่ในนี้
Reunion Reunion Reunion
เอานี่ไมโครเวฟ
ไม่เออนั่นแหละต้อง
นี่ใจเผาอ่ะ
ทำรายการขอข้าวกินหน่อยใช่ไหม
ใช่
ทำใช่ไหมทำจริงๆใช่ไหม
ทำจริงๆทำให้อร่อยด้วยนะ เพราะว่าต้องทำตาม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อืม
ไมโครเวฟยังไม่รู้เลย
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ใช้
ได้นะ
อี พี นี้อ้อมพิยดา